ขณะเดียวกันนะครับนายนัจมูดินอูมานะครับก็ได้ออกมาตอบโต้นะครับว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังของกิจกรรมขบวนนักศึกษาแถลงการแบ่งแยกดินแดนที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากกรณีที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นที่ลูกชายของนายนัจมูดินอูมานะครับซึ่งเป็นสสพรรคภูมิใจไทยจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมกิจกรรมที่มีกลุ่มนักศึกษาแห่งชาติได้ประกาศถึงการแบ่งแยกดินแดนปาตานีโดยมีคลิปวิดีโอของกลุ่มนักศึกษาถูกแชร์อย่างหลากหลายเกือบทุกช่องทางในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับล่าสุดนะครับทางด้านนายนัจมูดินอูมาได้เปิดเผยว่าจากกรณีดังกล่าวนั้นตนเองไม่ทราบว่าจะมีการจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นมารู้หลังจากกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าออกแถลงการจึงได้ติดต่อกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องหน่วยงานความมั่นคงโดยได้บอกว่าหากกิจกรรมดังกล่าวหมิ่นเหม่กับกฎหมายตรงไหนนะครับทางเยาวชนที่ร่วมกิจกรรมก็พร้อมไปทำความเข้าใจทางนี้นะครับตนเองก็ได้ทราบจากนายอาเตปโซโกว่าเคยมีการจัดกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวเมื่อ 10 ปีที่แล้วภายในสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีแต่ขณะนั้นนะครับก็ไม่เป็นประเด็นเหมือนอย่างกรณีนี้แต่ในครั้งนี้นะครับผู้ร่วมงานไม่ถึง100 คนแต่เมื่อเป็นข่าวขึ้นมาสื่อบางกระแสก็ลงข่าวเกินเหตุนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือจะทำการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ